โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาแพ็ควัสดุกันนะคะ พัสดุอันนี้พี่เออพี่เขาชื่อเออ พี่แต่นะคะ พี่แต่ได้สั่งมานะ นี่นะ ขึ้นขึ้นไว้เลยนี่ ขึ้นไว้แล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย พี่แต่เขาสั่งของมาเนาะ เราก็จะแพ็คส่งให้พี่แต่กัน อันนี้เราแพ็คไปแล้วนะ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็น่า อันนี้ถ้าไม่มีหนาม อัน อันนี้มีหนาม อ่ะ อันนี้คือบาเนนัมนะคะ ลงไปเลย ส่วนอันนี้ อันนี้มันแบบ เออแม่เท่า แม่เท่าน้ำ เราก็จะเอาไว้ตรงนี้นะคะ ของแถมน้อยๆนะคะ ก็เป็น ของแถมให้เช่นกันเนาะ แล้วก็จะแถมอันนี้ให้เข้าไปเลยเนาะ ความจริงเราว่าจะแถม เออ ต้นไม้ไปอีกแต่มันไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะแถมอะไรให้เขาอีกแล้วอ่ะ เขาเป็นลูกค้าเจ้าแรก อันนี้นะสองร้อยบาท แต่ถ้ารวมค่าส่งด้วยก็นั่นแหละค่ะ กล่องพัสดุยังไม่ได้ไปซื้อก็เลยต้องใช้กล่องเก่าไปก่อน นี่นะ ชึบ อ่ะ เดี๋ยว ขอตั้งกล้องให้มันดีๆก่อนนะ ต้องใช้เล่นโทรศัพท์น้องไลฟ์สดถึงจะได้ อ่ะ ปิดกล่องแล้วนะ ได้อยู่เห็นอยู่ใช่ไหม เออไม่เห็นแล้ว เดี๋ยว มาตรงนี้ได้ไหม ได้ไหมวะ วางได้ไหมเนี่ย แบตก็ชาร์จอยู่ งั้นขอแพ็คไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ ให้เอาให้ดูนะว่าแพ็คเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ่ายส่งให้พี่เตด้วย ติดไปเลย อะไร
แม่ก็ไม่อยู่แล้วนะบ้านนั้น
ฮะ
แม่ก็ไม่อยู่แล้วนะบ้านนั้น
ทำไมอ่ะ
คนไม่ไหวละ
โอเคค่ะทำต่อเลย
ไปขออยู่เลยหมอ
แล้วเราก็แปะไปอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ แล้วเขียนชื่อบ้านของพี่แต่นะคะ อันนี้ ที่เราส่งอันนี้ของเขียนชื่อเรา อันนี้ของพี่แต่นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเขียนก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ ปากกาหายอีกแล้วเริ่มโมโหละ เจ้าคุกกี้บราวนี่จ๋า
หมดแล้วบ้านนั้นเนี่ย
อ้าวปากกาหาย ปากกาอยู่ใส่นอ ปากกาหาย ใครเอาปากกาแม่ไป เดี๋ยวขออนุญาตหยิบปากกาก่อนนะ เอาปากกาอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อที่อยู่ของเรานะ ขออนุญาตกันจ้า
รอมานั่งกับแม่ รอมานั่งกับแม่สักวันนี้
อ่านน้องได้เขียนชื่อเอิ่มที่อยู่ของตัวเองไปแล้วนะ เหลือแค่ของพี่เขานะคะ เดี๋ยวก็ เราก็จะไปเขียนกันเลยเนาะ เดี๋ยวรอ สักครู่นึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ กล่องพัสดุกล่องใหญ่มากก็นะค่าส่งอาจจะแพงน่าดูนะคะ ข้างๆตรงได้เขียนว่า ขอบคุณพี่แต่มากนะคะ ที่มาอุดหนุนน้อง อย่าลืมมาอุดหนุนอีกนะคะ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของพี่แต่ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของตองนะ แล้วเขียนพี่แต่แล้วก็พี่แต่เนาะ นี่นะคะ อยากจะมาดู ต้องเขียนตีกลับนี่ บ๊ายบายค่ะ ใครจะสั่งต้นไหนบอกตองมาได้นะ ตองจะเอาลงฟีดแล้วตองก็จะเอาลง YouTube ด้วยนะคะ นี่นะ ใครรับต้นไหนบอกมาได้เลยนะคะ